กราบสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง Tomza Panning Show มารายงานตัวครับผมมาพ่อแม่พี่น้อง วันนี้จะเป็นอู้ยพ่อแม่พี่น้อง ยำหน่อไม้ใส่น้ำปูครับผม กินกับคอหมูย่างพ่อแม่พี่น้อง เมนูนี้ไม่ได้กินเหมือนแล้วนะครับ โอ้ยพ่อแม่พี่น้องไปขุด <laughs> ไปขุดแปลงห้องดินพ่อแม่พี่น้องกั้นน้ำโอ้ แดดหน้าหนาวนี่ก็ฮ้อนเหมือนกันนะพ่อแม่พี่น้องพาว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  ป่าลำล่ามานั่งกินด้วยกันครับ คูดแปลงห้องพ่อแม่พี่น้อง เผื่อเวลาเฮาหดน้ำ น้ำจะได้บ่ไหล หน้าแล้งจะได้ประหยัดน้ำนะพ่อแม่พี่น้อง หน่อไม้หวานขนาดพ่อแม่พี่น้อง อืม เข้าหน้าหนาวแล้วหน่อไม้สุมาจะบอกข่อยมีป่ะแม่พี่น้อง แต่บ้านต้องบ้านไกลป่าไกลดง มีตลอดป่ะแม่พี่น้องหน่อไม้ หน้านี่จะออกตามน้ำห้วยอย่างเดียวนะป่อแม่พี่น้อง ถ้าแรงฝนแล้วตามเขาบ่มีแล้วป่อแม่พี่น้องเนาะ คอหมูย่างคอหมูแต้มีความหนุ่มความฉ่ำ ป๊อดล้ำขนาดป่อแม่พี่น้อง ใบกลมก่อมีน้อยๆป่อแม่พี่น้อง หน้าหนาวหน้าแล้ง หายาก <laughs> ปลูกก็ยากป่อแม่พี่น้อง กำก่อ เข็นมาแล้วพ่อแม่พี่น้อง อ๋อนี่มันไปจิกเอา อ่ะ นี่ก็ผ่องไปบางข้างขาวพ่อแม่พี่น้อง ถ้าจะหึ่งตลอดเนี่ย เดี๋ยวมัน จะหากินบ่เป็นพ่อแม่พี่น้อง จะมารอกินกับคนตลอด ยำหน่อไม้ใส่น้ำปูป้อแม่พี่น้อง <laughs> หวาน หวานหน่อไม้หน่อไม้ใหม่ ต้มใหม่หวานป้อแม่พี่น้องเนาะ ดีสำคัญยำหน่อไม้ใส่น้ำปูเนี่ย เอกลักษณ์มัน กินใบกลมกรอบป้อแม่พี่น้อง เนาะ จะจะจะส่วนมากจะมีแต่พื้นที่เหนือเนาะป้อแม่พี่น้องใบกำก่อใบกำก่อนี่จะเหมือน จะเหมือนจะเหมือนใบแมงลักป้อแม่พี่น้องจะเหมือนต้นแมงลักจะเหมือนกันเป๊ะแต่ต้นกำก่อเนี่ยจะสี ใบจะสีเขียวเข้มกว่าใบแมงลักเนาะ กินเกินก็จะ ผิดเพี้ยนแตกต่างกันไปเนาะป้อแม่น้องหอมล้ำเหมาะเนาะยำหน่อไม้ใส่น้ำปูใส่ใบกำก่อล้ำเหมาะขนาด น้ำปูก็ต้องล้ำตัวเนอเนาะแต่วันนี้หน่อไม้ในความรู้สึกของต้องมาหน่อไม้หวานป้อแม่พี่น้อง หน่อไม้ใหม่เนาะอู้ถึงว่าเหมือนนั้นได้กินเจียล้ำเหมาะขนาดตอนนี้บ้านต้อมอากาศอู้เย็นป้อแม่พี่น้องหนาวเย็นขนาด แผ่มาแอวเหนือบ่ว่าภาคอีสานบ่ว่าภาคใต้บ่ว่าภาคกลางแผ่มาเอาเหนือก็มาแวะแอวที่พะเยาเน้อเนาะป้อแม่พี่น้องเอ่องานเข้าดาวที่พะเยาที่กวานพะเยานี่ก็ไฟเฟยที่เต็มไปหมดป้อแม่พี่น้องงามขนาดมีตึงเวทีคอนเสิร์ตเนาะ ตีพงตีพักโรงโรงโรงแรมรีสอร์ทก็มีเต็มเพียบเนาะป้อแม่พี่น้องเอ่อยินดีต้อนรับเนาะป้อแม่พี่น้องจะได้แพ้อ่ามาแถวพะเยากายมาทางเหนือแวะมาแอวพะเยาเน้อเนาะป้อแม่พี่น้องรับรองว่าไฟแถวกวานพะเยาเนี่ยงามขนาดเนาะป้อแม่น้องคลิปนี้ก็ต้องขอตัวลำลาไปก่อนเนาะป้อแม่พี่น้องเนาะปะกันคลิปหน้าครับกราบสวัสดีครับผม